หนีสี่อ่ะโอ้เมไม่นึกผิดทุกคนขาสี่หน่องามๆเลยค่ะ ทำไงเนี่ยฮะ งามค่ะพี่น้อง วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อจ้า อยู่ในป่าดอกไม้กับพี่น้องคะ มาเลาะแล้วคือแบบ มาจอบเบิงเอ่อหน่อไม้ไร้กอไร้หนาม ตรงเนี้ย ว่ามันขึ้นหรือยัง เดี๋ยววราพรสิพาพีหาเลย ในป่าป่าหญ้านี่พี่น้อง ที่เคยขึ้นปีที่แล้ว มาพีนำกันจ้ะไปะ ตอนย่างเข้ามาก็เริ่มเห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้นอนนี่ค่ะ แต่รู้แต่มันก็มีเยอะนะ มันมีขึ้นตามทางที่วราพรย่างมาน่ะ มันมีขึ้นเยอะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เอ่อหน่อไม้นอนนี่ เอ้อไม่บ่แม่นขออภัยค่ะ หน่อไม้กอนี่มันมันหน่อใหญ่พี่น้องค่ะมาพีมาพีวราพรพีนี่ <laughs> นี่ค่ะมีสองหน่อด้วยทีเนี้ย พูนหน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่งพี่น้อง กำลังขึ้นไหมจ้าเฮ็ดจั่งใดวราพร เอิ่นบ่อยู่เด้นี่เสาร์อาทิตย์นี้ บ่อยู่บ้าน นี่ นี่นี่ค่ะทุกคนนี่ เห็นบ่จ้าพี่น้องคะ เออเดี๋ยวไปแวบๆเห็นอยู่ทางใดอีกว่าหั่น เห็นอยู่เห็นอยู่นี่ อันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง อุ้ยนี่ย่างถอยหลังก็เหยียบมันเด้อนี่นี่โอ๊ยมันกำลังขึ้นพี่น้องพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยว่าพ้นย่างถอยหลัง มันเลาะ สิค่ะ ดูดูทุกคนมันกำลังงามนี่ห้อยคนห้อยคนตัดออกไปแล้วนี่ เพราะว่ามันอยู่ทางย่างพี่น้อง อันนี้ก็ห้อยกระเจ้าก็เหยียบอีกแล้วโอ้ยเออนะนี่ ห้อยกระเจ้าเหยียบแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยมันกำลังขึ้นพี่น้องค่ะอันนี้มันขึ้นซ่านี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ <gasps> นี่ก็ตามทางเลยนะทุกคน นี่ นี่ก็ห้อยห้อยกระเจ้ามาเด็ดแล้ว อันใส่ละหันเห็นห้อยเหยียบมัน ห้อยเจ้าเหยียบมันมันสิกินได้บ่นี่ เพราะว่ามันเหยียบแล้วนี่ เจ้าเหมือนมันขึ้นมาเพิ่นก็เหยียบทิ่มนั่นแหละพี่น้อง แล้วเพิ่นเห็นอยู่ พูนอยู่ทางในพุ่นเอ้าก้าวขาไปเหยียบอันนอนึงเดี๋ยวใส่เบิ่ง อันอยู่ทางในอีหลีนี่ค่ะ อยู่ใต้ตีนว่าเราเพิ่นว่ามันเหยียบหน่อไม้แล้วนี่นี่อีหลี นี่ โอ้ย สะอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าจะทำไงดี เนี่ยโอ้ยก็เจ้าเหยียบทิ่มแบบพี่น้องเราพ้นบ่ได้มาแถวนี้ นี่มันแถวนี้อีหลีจ้ะ เอ้า นี่ดิหน่อหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ โอ้ย มันก็อยู่ในป่าดอกไม้เพิ่น ค่ะ มาพี พีให้เพิ่น มีแหละ อยู่ในป่าเนี้ยเยอะเลยล่ะ ถ้ามันขึ้นมามันก็จะชี้โดชี้เดอะไรประมาณนี้ ค่ะ มีป่าดอกไม้ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเขามาหักเอายอดนี่ไหนๆเพิ่นก็ เพิ่นก็สิเอาทิ่มอยู่แล้วล่ะป่ะ ค่ะ โอ้ย ตั้งสามอัน บ่อยู่บ้านเด้อบัดนี้ หนีสี่อัน โอ้แม่ไม่นึกผิดทุกคนขาสี่หน่องามๆเลยค่ะ ทำไงเนี่ยฮะ เราไม่อยู่ด้วยนะเนี่ย เพิ่นจะไว้ข่อยบ่นอ มันคนบ่เหยียบทิ่มนี่ <laughs> เพิ่นจะไว้เวลาพรบ่ เดี๋ยวเวลาพรจะเสียบลงไปลึกๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใด คือแบบ อยากจะรอแต่ว่า ตัวเองก็สิบ่อยู่นี่ นี่มันสิมีพอกินบ่ นี่ค่ะ โอ้ย หน่อนี้เอาได้ไหม อันนี้ก็เริ่มยาวแล้ว อันนี้ จะรอถ่าเขาเจ้าก็คือสิมาเหยียบทิ่มอีกคือเก่า เล็กๆ เอาหน่อนี่ นี่ค่ะทุกคน ปิดไว้ ครับ เดี๋ยวไปไปเอาตรงนั้นค่ะ นี่ไง หอยคนออกไปแล้ว จะจะเอาลึกๆของมัน เอาถือบ่นี่ นี่ค่ะ เอ้าได้นอนหนึ่งข้างทาง นี่ข้างทางอ่ะพี่น้อง อันนี้เอาได้เพราะว่าเดี๋ยวคนเดินมาก็จะย่ำมัน เดี๋ยวคนย่างมาก็สิย่ำมันคือเก่า งามค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไว้ แต่สามนอเนี่ยมันสั่นมากอยู่ข้างทางกับทุกคนค่ะ จะทำไงดี เออแต่เวลาพรจะเอาหน่อนี้ดีกว่า มันเยอะจริงๆนะนี่ นี่นี่นี่โอ๊ยเฮ็ดจังใดนี่ นี่ค่ะ หน่อใหญ่นะ พัน มาทำสวนให้ฝรั่งอีกแล้วมื้อนี้ งัดโกะเลยพี่น้อง โอ้ย ดังโกะค่ะพี่น้องค่ะ พูนนะ แต่มันสั้นไปหน่อยเนาะ ปิดไว้ อันสามหน่อนี่เอาไว้ค่ะ ใช่ล่ะ เอานี่ เอานี่ พี่น้อง อันนี้ค่ะ เอาหน่อนี้เนาะ อันนี้ก็กำลังงาม เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้เพิ่นหดน้ำดีพี่น้อง เวลาเพิ่นเอามือ ฟ้าวไปตรงใดก็พอนี่หน่อหนึ่ง <laughs> อยู่ไสล่ะ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ย นี่ค่ะ ตรงไหนก็เจอ เอาหมุน อันเจะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ เห็นบ่จ๊ะ โกะเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สั้นๆ ถ้าบ่เก็บมื้อนี้ก็บ่ได้มาอีกแล้ว ก็บ่ได้มาอีก มาพอนี่ สิบ่ได้ อันนี้ตรงนี้ก็มีสองหน่อ วราพรสิบ่ได้มา เพราะว่าบ่ได้อยู่บ้าน โกะเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ หน่อนี่ค่ะทุกคน นี่ ถอยคืนก่อนนะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ๊ะ นี่ค่ะ เคลียร์เคลียร์มันจักหน่อยนะ งัดค่ะงัด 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 อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนั้นนะ ไม่รู้จะ จะเข้าถึงหรือเปล่าทุกคน โอ้ย สิยำสวนคนอีกแล้ว <coughs> นี่ค่ะ โอ้ย ทุกคนขาหน่อนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เนี่ย โอ้ เพียพี่น้อง บักเอฟเลยค่ะ <laughs> บักเอฟจริงๆ ถ้าเศร้าไปอีกก็คือสิมีอยู่แต่ว่า <laughs> มันสิเหยียบป่าหญ้าเพิ่นโพด เอาไว้ให้มันใหญ่เดี๋ยวค่อยมาหักเอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาตรงโน้นค่ะ อ่า หน่อนี่ค่ะพี่น้องขา เพราะว่าหน่อนี่อยู่ อยู่ทางย่าง บ่เอาก็สิ คนก็สิเหยียบถิ่มคือเก่า นี่ค่ะ โกะ สุดยอด แต่อัน อันตุปุนี่เอาไว้ก่อน เพื่อสองสามวันกลับมา จะมาเอา พุ่นเด้ โอ้ย ย่างไปใส่ก็เหยียบมัน อยู่ตรงโน้นน่ะ คงจะเอากล้องแง่ไปยาก เดี๋ยววราพรขอ ขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ สละ โอ้ อยู่ในเพียป่าอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในป่าจริงๆค่ะทุกคนเนี่ย หักโก้อีกแล้ว โก้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เหลือก็คงจะให้มันพ่นหญ้าขึ้นมาพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันอยู่ มันยังมีเยอะอยู่นี่ นี่ ในนี้เยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนขาก็ได้หลายหน่อค่ะ ไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้วราพรจ้ะ วราพรกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ได้แต่หน่องามๆตามที่เห็นเนี่ย น่ากินมากพี่น้อง ก็แบบว่าเป็นแต่แกงแซ่บเนาะ เบิ่งเนี่ย ใหญ่บักใหญ่เลยนี่ อยากได้ขนาดนี้เลย <laughs> ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ งามงามอวบๆเลยค่ะทุกคน